แบบนี้ เดิมทีที่อาจารย์เขียนลายมือหรือใครติดตาม2 ปีย้อนหลังที่เป็นลายมือที่เป็น9หาง นะแต่ทุกคนก็ต้อง ซื้อทั้งบนทั้งล่าง9หางอีกถูกไหมครับทั้งบนทั้งล่างทั้งกลับมันก็จะเยอะอ่านไม่ออก นะครับก็เลยมาปรับเป็นบนบนไปนะไอ้ส่วนฟ้าไปบนให้คิด นะมันจะมาสูตรไหน นะ แต่ในใจเรารู้นะครับ <laughs> รู้ว่าแถวไหนแถวบนก็เลย มาทำเป็นเพจเนี้ยให้สมาชิกได้ซื้อง่ายขึ้นนะครับก็แยกอีกให้เป็นชุดรวยก็คือรวยไปนะครับเอาน้อยๆงบน้อยนะประมาณนี้ทุกคน พิมพ์ตำไทยครับรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่1นะครับที่1มีนาคม64นะครับ นะหวยออกวันอังคารนะครับอังคารที่1นะ แรม3ค่ำ เดือน3นะครับ แรม3ค่ำเดือน3เป็นวันที่ฉุกชโรก <laughs> กับอาจารย์นะครับวันอังคาร เป็นวันเกิดด้วยนะครับวันเกิดของอาจารย์ ทุกคนพิมพ์ เดี๋ยววันศุกร์เดี๋ยวจะมาเทียบให้หมดนะครับเทียบให้หมดเลยนะ ว่ามันชนอะไรอย่างไงนะทุกอย่างสัมผัสกันหมดนะครับ ตำไทยนะครับตำไทย แต่วันนี้จะไม่วงให้นะครับ จะไปทำให้วันศุกร์ในวันหวยลาวพัฒนานะครับทุกคนรอติดตามนะครับ วันศุกร์ที่25นะเป็นโค้งสุดท้ายรัฐบาลนะ วันศุกร์ที่25โค้งสุดท้ายรัฐบาลและให้ชุดรวยชุดทุกอย่างเบ็ดเสร็จ ก็จะมีเวลา25แล้วก็26 27 28และวันที่1ก็4วันนะน่าจะเพียงพอ นะน่าจะเพียงพอว่า อันนี้อั้นไม่อั้นนะครับเพราะฉะนั้น ไปจัดก่อน ลอตเตอรี่อาจารย์อัดไม่หมดแล้วล่ะ <laughs> ไม่สนใจว่าจะอั้นนะลอตเตอรี่ถ้ามันมามันก็เป็นล่างเนาะ หาซื้อบนอย่างนี้นะครับสนับสนุนแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล รัฐบาลไทยนะครับนะประจำงวดวันที่1มีนาคม นะกับผมกรกาฬสินธุ์นะครับในเพจอาจารย์กรพารวยนะครับตามนี้7เท่านั้นนะครับ7เท่านั้น ใครเคยไปเห็นชุด ที่อาจารย์ให้ก่อนหน้านั้นจะเป็นใบฟ้าก็ดีตัวไหนมันชนก็ลองดูนะครับ ถ้าอยู่ในห้องของอาจารย์หมดรู้หมดแล้วนะครับ อันนี้7นะครับ7ก็ชนเหมือน9งวดเมื่อกี้แหละนะตัวพระเอกนะครับก็คือตัวนี้ ที่สำคัญนะครับหลักร้อยของอาจารย์ยังได้7อีก <laughs> เป็นงวดเมื่อกี้นะครับหลักร้อยของอาจารย์ ยัง มันชนกัน เห็นเนาะ ประมาณนั้นใครอยากเห็น อยากไปเห็นตัววงอยากไปเห็นสายด่วน เพื่อจะได้กระชับสามหางนะครับ ก็เข้าไปในห้องไลน์ของอาจารย์ นะครับนะห้องไลน์นะครับ ไปอยู่ไปแค่ไปฝังอยู่นั้นบางคนก็ทักอยู่นั้นมีค่าใช้จ่ายไม่ใช่จ่ายไม่เข้าฟรีไหมฟรีครับแต่เวลาคุณไปซื้อหวยซื้อเลขซื้ออะไรแนวทางใดๆเนี่ย ไม่ฟรีนะครับ เพราะว่าทุกคนก็ต้องไปเล่นก็ต้องใช้ทุนตัวเองไปเล่นก็เท่านั้นนะครับแล้วก็ฝากนะ ไม่ต้องพูดมากนะครับเจ็บคอนะดูใต้คอมเมนต์เอานะครับใต้คอมเมนต์เอานะที่อาจารย์ดูให้ นะไปตามลายนี้นะครับจะได้เห็นทุกแนวทาง เอาไปไหนล่ะหน้าจอดับเฉยเลย ตั้งไว้3 วิ หน้าจอดับ อ่ะนะครับ ไลน์นะครับ กร888นะครับมีแอดนำหน้า CORN อ่านว่ากรหรืออีกไลน์ กรกาฬสินธุ์02นะครับ KORNKALASIN 02นะ เลือกเอาแต่ไหนที่พิมพ์ง่ายนะได้ทุกอย่างทุกห้องลงแนวทางคนเดียวกันคนคนเดียวกันนะไปตามนั้น แล้วก็ เดี๋ยวฝากอีกนิดหนึ่งเนาะอาจารย์ เพิ่งทำเสร็จวันนี้นะครับยังไม่ได้แนะนำก็บอกสมาชิกในห้องไลน์นะก็รีบไปกดติดตามไว้นะครับในอนาคต นะเพื่อหนี ไอ้พวกปลอมแปลงทั้งหลาย เพจของอาจารย์เพจนี้นะครับทุกคนเข้าไปค้นหาแล้วก็ไปกดติดตามไว้เดี๋ยวอีกสักวันสองวันเดี๋ยวจะมาลงใน เพจให้นะครับ ชื่อเพจนี้ ออกก่อนเมืองดำๆนะครับค้นหานี่คือเพจ รูปนี้ตั้งแต่ทำก่อนกาฬสินธุ์แรกๆนะครับมาเป็นโปรไฟล์ นี่นะครับชื่อเพจออกก่อนเมืองดำๆนะครับลองค้นหา ดูนะกดติดตามไว้ก่อน อาจารย์วางแผนไว้นะครับตามอาจารย์ไม่ทันแล้วพวกก๊อปพวกปลอมพวกแปลง ถ้ามาดูไลฟ์สดถึงจะรู้นะครับ นะตามไปเรื่อยๆนะเป็นคนที่เพจเยอะ แต่ก็มีกรนี่แหละนะครับก็ไล่ดูตลอดถ้าแชร์ไปจากต้นตำรับก็ไม่ใช่ของเขา นะครับ ประมาณนั้น เนาะ เดี๋ยวเจอกันนะครับเจอกันนะ ประมาณ ไม่ใช่ประมาณเลยนะเอาแน่นอนคือวันศุกร์นะครับนะ เดี๋ยวจะมาให้ชุดรวย นะคงสุดท้ายรัฐบาลนะเลขชนเดี๋ยวจะมาเทียบให้ทั้งหมดนะว่าจะเป็นใบฟ้าก็ดีรัฐบาลก็ดี เลขทุกอย่างนะที่อาจารย์เล่นอะไร นะครับนะซื้อเยอะด้วยลอตเตอรี่ ตัวเดียวน่าจะประมาณ40ใบตัวเดียวนะครับตัวเดียว ที่หนักกว่าเพื่อน ชุดละ5ใบ 5ใบไปหลายหลายที่5ใบก็ไปหลายนั่นกลับด้วยนะครับตัวไหนค่อยเจอกันในวันศุกร์นะครับก็ประมาณนี้เนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังเดี๋ยว หลัง 2 ทุ่มกว่า